ไปจ้าคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปความรู้เยโรสจะพาไปแชร์ลิงก์สินค้าแบบถูกต้องถูกวิธีนะคะและนะคะจะใช้นะคะนายหน้า Affiliate ของ Shopee นะคะเพื่อมาวางลิงก์สินค้าในคลิปวิดีโอของเราที่เราถ่ายเป็นคลิปสินค้า และหลายๆคนนะคะก็โพสต์รูปภาพโพสต์โน่นโพสต์นี่แล้วก็ไปเอาลิงก์สินค้ามาวางใต้โพสต์ทุกคนว่าขายได้ไหมคะอาจจะขายได้แต่ว่าก็ต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยกับการที่เราทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสินค้านั้นๆเหมือนที่เยโรสกำลังจะทำนะคะและนะคะเยโรสจะใช้วิดีโอที่ถ่ายกับสินค้าทำวิดีโอเกี่ยวกับสินค้านั้นแล้วก็เอาลิงก์สินค้ามาวางใต้ตรงนี้ทุกคนว่ามันน่าซื้อกว่าไหมคะหรือนะคะลองเข้าไปดูนะคะหน้าช่องของเยโรสนะคะไม่ว่าจะขาตั้งกล้องขาตั้งมือถือนะคะหรือข้าวหมากนะคะเยโรสจะทำเป็นคลิปวิดีโอมันก็จะดูน่าซื้อกว่าถูกต้องไหมคะวันนี้เยโรสจะพาไปทำแบบถูกต้องถูกวิธีค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับนะคะนายหน้า Affiliate นะคะหรือใครนะคะที่ยังทำไม่เป็นนะคะหรือใครที่ยังไม่ได้เครื่องมือก็สามารถที่จะจะไปสมัครนะคะในหน้า Affiliate ทิ้งไว้นะคะไม่จำเป็นว่าเราจะผ่านนะคะได้เครื่องมือการการเป็น partner นะคะ Affiliate มาหรือยังไม่ได้เราก็สามารถที่จะไปสมัครนะคะ shopee affiliate ทิ้งไว้นะคะเยรุตบอกว่ามันคือโอกาสนะคะการสร้างรายได้ของเราอีกช่องทางหนึ่งนะคะไปจากคลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะดูให้จบนะคะค่อยๆดูนะคะทุกคลิปของเยรุตเป็นความรู้และเป็นความตั้งใจมาฝากเพื่อนๆในทุกๆคลิปเลยค่ะไปกันเลยจ้าอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนดูนะคะ
เพื่อนๆแตะไปที่นะคะ Shopee ได้เลยนะคะแอป Shopee นะคะพอแตะมาหน้านี้เสร็จแล้วเยโรสจะไปเอานะคะลิงก์สินค้าที่อยู่นะคะช่องของเยโรสนะคะเยโรสจะแตะเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็มันจะมีนะคะตัวคนอยู่ตรงนี้นะจิ้มเข้าไปตัวหัวคนตรงนี้ค่ะจิ้มเข้าไปมันก็จะอยู่หน้าบ้านของเยโรสนี่ค่ะทุกคนบ้านของเยโรสนะคะเยโรสเพิ่งเปิดนะก็จะมีสินค้าที่เยโรสอัดคลิปเองทำเองหมดเลยนะคะวันนี้เยโรสจะเอานะคะเอ่อสินค้าตัวนี้นะคะก็เป็นคอลลาเจนนะ
ทำไมเยโรถึงต้องกินคอลลาเจนพรทีน่าและกลูต้าพรทีน่าทุก
นี่ค่ะเยโรสจะเอาตัวนี้นะเยโรสก็จะไปที่ตะกร้าค่ะทุกคนทุกคนตะกร้าไหมคะอ่ะแตะไปที่ตะกร้านะค่ะต่อจากนั้นนะคะเยโรสนะคะก็คือนะคะจะแชร์นะคะจะแชร์ลิงก์ใช่ไหมคะจะเลือกสินค้ามันมีสินค้าให้เลือกเนาะเอานี้แตะไปนะคะเราจะเห็นหน้านี้ค่ะเพื่อนๆคะหน้านี้นะคะตรงนี้ค่ะก่อนอื่นนะคะถ้าเรานะคะจะวางลิงก์สินค้าเราก็ต้องไปเอาลิงก์สินค้ามาก่อนนะคะเราสามารถที่จะวางลิงก์สินค้าทั้ง Shopee และก็ บ้านดำหรือต่อต่อได้นะคะเพื่อนๆวันนี้เยโรจะพามาเอาลิงก์ที่นะคะแอปสีส้มนะคะเพื่อนๆแตะไปที่นะคะ Shopee ได้เลยนะคะแอป Shopee นะคะพอแตะมาหน้านี้เสร็จแล้วเยโรจะไปเอานะคะลิงก์สินค้าที่อยู่นะคะช่องของเยโรนะคะเยโรจะแตะเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็มันจะมีนะคะตัวคนอยู่ตรงนี้นะจิ้มเข้าไปตัวหัวคนตรงนี้ค่ะจิ้มเข้าไปมันก็จะอยู่หน้าบ้านของเยโรสนี่ค่ะทุกคนบ้านของเยโรสนะคะเยโรสเพิ่งเปิดนะก็จะมีสินค้าที่เยโรสอัดคลิปเองทำเองหมดเลยนะคะวันนี้เยโรสจะเอานะคะเอ่อสินค้าตัวนี้นะคะก็เป็นคอลลาเจนนะ
ทำไมเยโรถึงต้องกินคอลลาเจนพรทีน่าและกลูต้าพรทีน่าทุก
นี่ค่ะเยโรสจะเอาตัวนี้นะเยโรสก็จะไปที่ตะกร้าค่ะทุกคนทุกคนตะกร้าไหมคะอ่ะแตะไปที่ตะกร้านะ ค่ะต่อจากนั้นนะคะเยโรสนะคะก็คือนะคะจะแชร์นะคะจะแชร์ลิงก์ใช่ไหมคะ จะเลือกสินค้ามันมีสินค้าให้เลือกเนาะเอานี้แตะไปนะคะ เราจะเห็นหน้านี้ค่ะเพื่อนๆค่ะหน้านี้เสร็จแล้วเราสังเกตข้างบนนะคะสอนตรงนี้นะสอนตัวแชร์นะคะกดเข้าไปตรงนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็สังเกตตรงนี้นะถ้าเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะก็คือเขาจะมีบอกได้เลยนะคะว่าคอมเท่าไหร่เราจะได้เท่าไหร่นะคะพอเราแตะแบบนี้เสร็จค่ะเพื่อนๆจะเห็นนะคะตรงข้างล่างนี้ค่ะคัดลอกลิงก์เห็นไหมคะแล้วเพื่อนก็จิ้มเข้าไปนะคะคัดลอกลิงก์แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ออกเลยจ้าออก ค่ะต่อจากนั้นเราก็มาที่ Facebook ได้เลยค่ะจิ้มจึงเข้าไปนะคะแล้วก็ไปตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะคราวนี้เราก็ไปรูปภาพและวิดีโอไปเลือกวิดีโอที่เรานะคะจะวางลิงก์สินค้านะคะ อ่าเนี่ยค่ะตัวเราจะขายคอลลาเจนนะ
ทำไมเยโรถึงต้องกินคอลลาเจนพรทีน่าและกลูต้าพรทีน่าทุกวันค่ะต้องบอกว่าผิว
อ่า อ่าตัวนี้นะคะหลีเสียงลงเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ไปที่นะคะถัดไปอ่าพอถัดไปเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะขึ้นหน้านี้นะคะเพื่อนๆ อ่าใส่แคปชั่นให้เรียบร้อยนะคะแคปชั่นก็คือคอลลาเจนเนาะ คอลลาเจนพรติน่า ช่วยบำรุงเส้นผมสายตา อ่ะเอาเท่านี้ก่อนเนาะสั้นๆอ่าแล้วต่อจากนั้นเราสามารถให้เขียนได้มากกว่านี้นะแล้วก็แฮชแท็ก คอลลาเจน อ่ะนี่ค่ะให้ตรงตัวเลย กูต้าพลัส พยายามใส่ให้ตรงตัวแบบนี้นะคะเราสามารถใส่ได้มากกว่านี้นะอันนี้เยโรสนะคะจะพาทำเนาะแล้วก็เสร็จจากนี้แฮชแท็กกับแคปชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตำแหน่งที่ตั้ง จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าทำให้ถูกต้องใส่นะคะ เสรีไทยหกสาม นี่ค่ะ กดเข้าไป ต่อจากนั้นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเลื่อนลงมาสุดเลยนะ เราเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นนะคะ การสร้างรายได้ตรงนี้นะเพื่อนๆจิ้มเข้าไปนะคะ พอจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าเพิ่มลิงก์สินค้านะคะ ตรงนี้เพื่อนจิ้มเข้าไปนะคะ ลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะคะ ให้เราสร้างเองนะคะกำหนดเองตรงนี้นะเขาจะมีช่องให้เราอยู่นะคะ เราวางปุ๊บอ่า เราวางปุ๊บนะคะสองช่องเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเราไม่วางสองช่องนะ อ่ามันจะบันทึกไม่ได้ค่ะแบบนี้นะคะเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็กดบันทึกตรงนี้นะอ่าบันทึก อ่า เรียบร้อยค่ะ ถ้าไม่งั้นเราจะบันทึกไม่ได้ค่ะเพื่อนๆพอบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆพอเราวางลิงก์สองอันได้เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจะเห็นข้างล่างนะคะเขาก็จะถามเราว่านะคะ ป้ายนะคะ รับโฆษณารับสปอนเซอร์ไหมเราไม่ต้องกดเปิดนะคะ ให้ปิดไว้เป็นสีเทาแบบนี้เนาะแล้วต่อจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็บันทึกนะคะ พอบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆบันทึกนะคะบันทึกเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะแชร์ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลิงก์สินค้าเราก็จะไปอยู่นะคะ ในนู้นนะคะใน ที่เราแชร์เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะโพสต์ของเราก็จะมาอยู่หน้าฟีดแบบนี้แล้วค่ะ เมื่อกี้ที่เราโพสต์ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าลิงก์สินค้าเราอยู่ตรงไหนนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเราจะมาดูข้างล่างเนี่ยค่ะ ที่เขาแสดงความคิดเห็นเนี่ยค่ะ กดตรงนี้เข้าไปนะคะเพื่อนๆพอเรากดเข้ามาค่ะ ตรงแสดงความคิดเห็นนะคะเพื่อนเห็นด้านบนไหมคะนี่ค่ะเพื่อนๆลิงก์สินค้าของเราก็จะมาอยู่ด้านบนแบบนี้ มันก็จะไม่เกะกะเนาะถ้าเราวางแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเขาเข้ามาคอมเมนต์นะคะ อันนี้เป็นช่องคอมเมนต์เนาะเนี่ยค่ะเป็นช่องคอมเมนต์นะคะ เวลาเรากดเข้าไปนะคะเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ทักทายเรานะคะเขาก็จะเห็นนะคะลิงก์สินค้าของเรานะคะ อยู่ด้านบนนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะ เพื่อนๆนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็ทำให้ถูกวิธีก็คือแบบนี้นะคะ แล้วมันก็สามารถที่จะเอาลิงก์สินค้าไปแปะตรงใต้คอมเมนต์ได้อีกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะ เดี๋ยวยายโรสจะทำให้ดูนะ อันนี้อ่าสมมติว่าเราตรงนี้เนาะเราจะแสดงความคิดเห็นเราก็เอาลิงก์สินค้าวางได้เลยแบบนี้ค่ะเราก็กดไปแบบนี้ หรือเรามีคลิปวิดีโอหรืออะไรที่เราโพสต์นะคะ เราสามารถวางลิงก์สินค้าของเราได้นะคะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ของเรานะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ อย่าลืมนะก่อนอื่นต้องไปสมัครในหน้า Shopee Affiliate ก่อนนะคะ อย่ารถทำคลิปไว้ให้แล้วนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า